สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 又見到金婆婆啦 วันนี้สวยงามมากเลยจ้ะ วันนี้งามบ่จ้า แม่ใหญ่ทองม้วนจ้า วันนี้เป็นแม่ใหญ่ทองม้วน ก็บอกว่าอยากให้แม่ใหญ่ทองม้วนแต่งหน้าแต่งตาจ้า ก็เลยแต่งหน้าแต่งตามานะคะ ก็เลยทาแป้งมาจ้ะ มาเด้อ มากินส้มตำพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อ Hello everyone. Come to join with me. Come on, come on. Today I have papaya salad with seafood and noodle. วันนี้ก็จะมากิน 今日嚟食嗰啲木瓜沙律，落啲有公仔麵啦，要嚟送公仔麵啦，落啲青口啦，仲要落嗰啲雞腳嘅，要送一齊菜㗎，勁辣㗎，話俾你聽啊！落辣椒52粒啊，辣椒52粒，辣椒啊，話俾你聽啊！ใส่พริกทั้งหมดนะคะ 52 เม็ด จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย มาลองกินดู โอ้ย อะไรเข้าตาอีกเนี่ย มากินจ้าพี่น้องมา ใช้มือก่อนนะคะ ใช้มือเลย Come to join with me, everyone. Papaya salad. Very spicy. โอ้ย เผ็ดมากพี่น้องเอ้ย ใส่ตีนไก่เข้าไปด้วย ใส่หอยแมลงภู่ไปด้วย เผ็ดมากนะ จะบอกให้นะ ไม่ใช่เผ็ดธรรมดานะ พริก 52 เม็ดนะ ลวกมาม่า กินกับมาม่า มะเขือเปราะ จะกินกับมาม่า จะกินแกล้มกับผักเนี่ย มันจะได้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ โอ้ย แซ่บ มาม่าคงจะกินไม่หมดหรอก ลวกมาสองห่อ หอยแมลงภู่ แซ่บแซ่บ จะบอกให้ โอ้ย อร่อย ตอนนี้กี่โมงแล้ว เดี๋ยวจะดูนาฬิกา เหลืออีก 5 นาที 3 โมง บ่าย 3 โมงเพิ่งจะมากินจ้ะพี่น้อง วันนี้เป็นมื้อแรกนะ มากินตีนไก่ เผ็ดมาก โอ้ แซ่บเลย ใส่ตีนไก่ไปด้วย ใส่หอยแมลงภู่ไปด้วย แซ่บแซ่บ Very spicy. I put chili 52. 我落咗辣椒咧，落咗52粒，勁辣㗎，話俾你聽啊！唔食得辣嗰啲啊，一粒兩粒都話好辣㗎啦，呢個52粒嘅話俾你聽。มีคนทักบอกว่าอยากจะดูหน้าสดนะ ต้องไปดูคลิปเก่าๆ นะ คลิปตั้งแต่แรกๆ คลิปแรกๆ ก็จะมีไม่แต่งหน้า ก็จะไปดูคลิปเก่าๆ นะ ที่ไม่ได้แต่งหน้านะ ไปดูเอานะ 有啲人睇我啲片咧，就睇我拍片咧，就話我睇喺拍片咧就好睇啲，睇個真人啊麻麻地啊，個真人唔靚啊。 <laughs> 因為咧，我平時咧落街咧，我又要朝頭早咧要做嘢，如果朝頭早落街買餸嘅話咧，我就唔化妝㗎。咁啲人見到啲人識得嗰啲咧，就見到就話啊，睇你啊拍片咧就好睇啲啊，化妝有化妝，唔化妝咧就冇咁好睇啊，要化妝啊咁樣。
คนที่เขารู้จักอ่ะ คนที่เขารู้จักเขาดูวิดีโอ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย จะตื่นแต่เช้าแล้วไปตลาดไง เราไม่ได้แต่งหน้าแต่งอะไร เราทำธรรมดามากเลย ทีนี้ไปก็บอกว่า เพราะว่าดูในวิดีโออ่ะ น่าดูกว่า ก็บอกดูตัวเป็นๆเนี่ย ไม่แต่งหน้าไม่น่าดูใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ชอบดูในวิดีโอเขาบอกคนละหน้าละตาเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่啲人話我拍片咧，同埋真人咧好唔同啊，咁樣。真人好普通啊，冇化妝啊。啊，拍片好睇啲，有化妝啊嘛，係嘛？โอ้ยเผ็ด 好辣啊！大家勁辣。青口。มะเขือมีอยู่ลูกนึงอยากกินให้หมด ไปไปมามาจะกินหมดแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งกินไปไม่กี่คำเอง เดี๋ยวคลุกกับไอ้มาม่าคลุกกับน้ำส้มตำก่อน ไม่งั้นมันจะแข็ง เส้นมันจะแข็งเนาะ คลุกกับน้ำส้มตำก่อน จะได้กินง่ายๆ เออ จังซี่ ไคแน่ มาทีนี้มากิน โอ้ย เผ็ด พริก 52 เม็ด พี่น้องเอ้ย ถ้าไม่มีผักไม่มีมาม่า คงตายแน่เลย <laughs> เตรียมนมไว้แล้วเนี่ย นมแก้เผ็ด 準備啲奶，驚辣啊，頂唔順啊，飲啲奶落去好快就唔辣噶啦。
มาเด้อพี่น้อง ส้มตำกับแม่ใหญ่ทองม้วนจ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กิน อร่อยจ้า ฉันว่านะ ฉันว่าฉันจะตั้งชื่อใหม่นะ ฉันจะตั้งนามสกุลใหม่อะ ฉันว่านะ ฉันว่าฉันจะไม่เอา 100 ล้านนะ ฉันว่าฉันจะเอา 1,000 ล้านแล้วนะ <laughs> ตั้งชื่อบอกว่ากบน้อย 100 ล้าน ไอ้คำว่า 100 ล้านเนี่ย คนก็คิดอยู่นะ คนก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ มี 100 ล้านจริงหรือเปล่านะ มันน่าจะเป็นไปได้ไง 100 ล้านใช่ไหมล่ะ ไอ้ 100 ล้านนะ คนก็คิดว่าอาจจะมีใช่ไหมล่ะ มันน่าเป็นไปได้นะ 100 ล้านเนี่ยนะ มันทำให้คนคิดว่าน่าจะมีไง ถ้าเกิดเราจะตั้งเป็น 1,000 ล้านเนี่ย กบน้อย 1,000 ล้านเนี่ย คนจะได้ไม่ต้องคิดว่าเรามีไง <laughs> คิดว่านะ อยากจะเปลี่ยนชื่อจังเลย อยากจะเปลี่ยนนามสกุลจังเลยเนี่ย ไม่เอา 100 ล้านละ จะเปลี่ยนเป็นกบน้อยพันล้าน คนจะได้ไม่ต้องคิดมากไง ถ้าว่าไอ้ 100 ล้านเนี่ยมันยังคิดอยู่นะน่ะ เอ๊ะ มี 100 ล้านจริงหรือเปล่านะ อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนี้ไง คือมัน 100 ล้านเนี่ย มันอาจเป็นไปได้ไง ใช่ไหมล่ะ คนก็คิดว่าอาจเป็นไปได้ อาจจะมีไง ถ้าเราตั้งว่า 1,000 ล้านเงี้ย คนคิดว่ามันไม่มีไง คือมันยากไง ใช่ไหมล่ะ แต่ไอ้ 100 ล้านมันอาจจะเป็นไปได้ไง ใช่ไหมล่ะ ก็ว่าจะตั้งใหม่อยู่เนี่ย <laughs> ทำไม่เป็นหรอก คิดอยู่นั่นแหละว่าฉันมี 100 ล้าน เออ คนก็จ้องจะมายืมเงินอยู่เนี่ย เป็นเพราะว่าฉันตั้งนามสกุลว่า 100 ล้านเนี่ย พริก 52 เม็ด ไปๆ มาๆ กินหมดจ้ะพี่น้อง เอ้ย เหลือนิดเดียว โอ้ย แซ่บ แซ่บหอยแมลงภู่ แม่ใหญ่ทองม้วนกินเฉพาะส้มตำกินเฉพาะชุดนี้นะที่กินให้ดูตอนนี้นะ เกือบพันแล้วนะพี่น้องนะเฉพาะอันนี้นะ600-700แล้วนะเนี่ย600-700แล้วนะเฉพาะจานนี้นะส้มตำนะ กินจานนี้ก็600-700แล้ว กำ婆婆靚唔靚女啊？金婆婆靚唔靚女啊？有人話我唔夠靚要化妝喎，我咪出嚟化妝咯。มาหาว่าแม่ใหญ่ทองม้วนไม่แต่งหน้าแต่งตาเลย ออกมาเฉยเฉยทีนี้ฉันก็เลยแต่งหน้าแต่งตาออกมาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะจะให้ดูแบบนี้แล้วนะ โอ้ยแซ่บตีนไก่ก็แซ่บหอยแมงภู่ก็แซ่บ ตีนไก่แพงแพงพี่น้องเลย จะกินผักให้หมด หอยแมงภู่มีอยู่8ตัวตีนไก่มีไม่ถึง10ชิ้น ส้มตำจะหมดแล้ว ตกลงพริก52เม็ดฉันกินหมดจ้า 辣椒啊，52粒，咁多我都食晒啊！大家กินหมดจ้ะ เส้นมาม่าอาจจะไม่หมด แต่ว่าส้มตำเนี่ยหมดจ้ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินมาม่าเท่าไหร่จ้ะพี่น้อง มะละกอหมดแล้ว เอากินหมดอีหลีเด้อนี่ กินหมดจริงๆ จ้ะ โอ้ย เผ็ดแล้ว <coughs> 開始辣啊！ตีนไก่ยังไม่หมด แซ่บจ้า แซ่บจ้า ส้มตำเบิดแล้ว ไม่มีแล้วจ้ะส้มตำ เหลือมาม่า เส้นหมดแล้ว เอาหมดจริงๆ นะเนี่ย ไม่โกหกอะ หมดจริงๆ เส้นขนม เหลือแต่มะเขือเทศ กินหอยแมลงภู่กับตีนไก่ให้หมด เดี๋ยวจะกินปูเค็ม โอ้ย เผ็ด พริก 52 เม็ด แม่งเผ็ดได้ยังไงล่ะ ตอนนี้ปากออกร้อนหมดเลยนะ ปากออกร้อน 而家我嘴唇啊，好熱㗎，好興㗎嚇。ตอนนี้ปากฉันออกร้อนไปหมดเลยจ้ะ มันจะไม่หุบเลยเนี่ยปากเนี่ย เผ็ด โอ้ย โอ้ย มาม่าสองห่อ กินไม่หมดหรอกมาม่า ส้มตำมากินหมด มากินปูเค็มก่อน โอ้ย เค็ม ปูเค็ม เค็มแต๊ เค็มจ้ะ ปูเค็ม โอ้ย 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 เผ็ด เผ็ด กินหมดแล้วจ้า ส้มตำมาหมดแล้ว เหลือแต่มาม่า กินอิ่มก็จะไปแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า สำหรับใครที่วันเกิด สุขสันต์วันเกิดนะ 邊個今日生日咧，祝你生日快樂。邊個咧過嚟睇嗰啲金婆婆，過嚟睇啲見到啊，睇田家仔啦啊！ใครที่เข้ามาดูกบน้อยร้อยล้านนะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้มีความสุขตลอดไป ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อจ้า 邊個生日啊，祝你啊生日快樂啦，身體健康，學業進步啦，揾多啲錢啦，做生意生意興隆啦，至緊要開開心心啊，大家啊！กินนมแก้เผ็ดจ้า ใกล้หวยจะออกแล้ว ขอให้พี่น้องถูกหวยเด้อ ขอให้เข้ามาดูกบน้อยร้อยล้านเนี่ย ขอให้ถูกหวยกันทุกคนเด้อจ้า ขอให้อยู่ดีมีสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยตลอดไปจ้า รวยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้า ไม่มีวันจนนะคะ รวยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้า ไม่มีวันจนนะคะ มีแต่จะรวยขึ้นไป รวยขึ้นไป รวยยิ่งๆ ขึ้นไปจ้ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เขาจะเข้ามาดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่ทองม้วนด้วยจ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า